สำหรับเด็กๆนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ สนามฮาวาน่า จะมีไอติมมาแจกสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับ ทุกทีม นะครับ
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
เสียบอลอีกแล้วอ่ะ
I'm betting you like people, and I'm betting you love people, and I'm betting you like girls to give love to girls.
กัปตันไล่ลูก ดี ค่อยๆใจเย็นส่งส่ง ส่งไป ดีมากดีมากลูกไม่เป็นไร ดีแล้วเล่นดีแล้ว เฮ้ยเราได้เราได้เว้ย ตันทุ่มข้างหน้าเลยดอลล่า ดอลล่ามาข้างหน้า
ตันไล่นะ
ไปตัน
เออ
โอ้โดนเลยลูกนี้เต็มเต็ม
โอ้ยเมื่อกี้ดูไม่ทันเลยอ่ะ
มันร้อนด้วยอากาศร้อน
พิมหัน อ๋อพิมหันเล่นหน้าแล้วใช่ไหม
อ่า
เออ ไปไปไปเฮ้ยเออ
ตันเข้าลูกเข้าดีโอ้ยดีแย่แย่แย่ แย่มาแย่มา
เออเอาฟองเอาฟอง
เอาฟง เฮ้ยสุดยอด
เออ
เข้าคนหนึ่งอย่าเข้าลงดิ ดีไป
โอ้ยล้มทั้งคู่เลย
รับบอลรับบอล
ฝั่งนู้นไป
นั่นเดเขาบุกแต่เรา <laughs> เราไม่เคยได้มาเลย
ไปฝั่งนู้นไหม
ไปไม่ไปถ่ายฝั่งนู้น
โอ้ถ้ายิงแบบนี้ไม่ได้กินชี้หรอก
เออชี้มือโปรแล้วเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่ยิงโด่งไม่ได้ชี้หรอก
<laughs> ตันรับบอลลูก
กัปตันแย่งเลยแย่งเลย
แย่งแย่งแย่งเออเบียดไว้เบียดไว้ลูกอย่าให้หลุด ตาม
เออ
ตามให้สุดตามให้สุด
ตามเลยตามเลย
ดีนั่นแหละอย่าให้เขาหลุด
ไปเลยไปเลย
ตามให้สุดลูก
ตามตาม
เออ
ถ้าเล่นดีมาก
น่ต้องตามให้สุดแบบนี้แหละ <laughs> ไม่ปล่อยไม่ใช่พอเขา
แสดงว่าไม่ตอนนั้นเขาป่วยด้วยแหละ
เออ
นี่เขาเล่นได้ ต้อง โอ้ไม่ได้กินชี
<laughs> ชี้นี่โปร
ถ้าแบบนี้ไม่ได้
ตันดูบอลลูกดูบอล ไปดอลล่าเร็วเร็วดอลล่า
ดอลล่าดอลล่า ดอลล่าดอลล่า
ดอลล่าเอ้ยดีดอลล่าเบียด
ดอลล่า
เก็บบอล
ไปเลยไปเลยกัปตัน
เก็บบอลตันตันช่วย
กัปตันช่วย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เตะเลยเออ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
เนี่ย
เล่นดี
ดูคนดูคน ดีเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดโอ้โห
มาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เอ้ย
มีตัวเบียดหน่อยไหม
โอ้ประตูฝั่งนี้เขาไม่ได้รับบอลเลยเนาะ
ชี้นี่รับไม่หยุดไม่หย่อน
ฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว
โอ้บอกแล้วโอ้ชี้นี่สุดยอด
เร็วเร็วกัปตันเร็ว ตันตัน ดีลูก เออชิงก่อนจังหวะมา โอ้โห super save ชี้เอ้ย มีใคร super save ได้ขนาดนี้แล้ว
ชี้สุดยอดชี้
เอา ดี
เออเอา
ดี
เออโอ้ย
ดี ตันเข้าลูก
เออ
โอ้โห
กัปตันโอ้กัปตันนี่
ดี ดีลูกดีลูกดูบอลดูบอล
เหนื่อยแล้ว พี่ตันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วพ่อ
เออเหนื่อยละ วิ่งเยอะละไง โค้ชไม่เปลี่ยน
พอ
โค้ชเปลี่ยนละ ไป
พี่ตันเหนื่อย พี่ตันไม่ไหวแล้วโค้ช ไม่เป็นไรหรอกตัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆดูตำแหน่งยืนตำแหน่งพอ
เขาวิ่งจน
ดีได้ตันเขี่ยไว้นั่นนี่
เออ
ดีลูกยืนตำแหน่งยืนตำแหน่ง
มองขวด
ไป
ไปไปไป แท็ก
แท็กแท็กสู้สู้ แท็ก
พี่ชี้พี่ชี้เออโอเค
เออ โอเค
อีกกี่นาทีอ่ะ
ไปละกัปตัน มันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วพักก่อนลูก
เอ อพักก่อน
เออ
หมดเลย
สาม
เอาสู้สู้ติ๊กแท็ก
เออไปเลยไปเลยมามา
ไปลูกโอ้โห เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ดีมาก
เอ้ ย ใจเราสู้
โอ้ ลูกนี้ก็ super save ได้ยากแล้วลูกนี้
เออ
เป็นไรไม่เป็นไร พีเอ็น โอ้มาไล่ตามบอลมาด้วยดิลูก ตำแหน่งยืนไว้ยืนไว้ ดี เบียดเลย แย่งมา เตะเลย นั่นแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่ลูกเดินหน่อยเดินหน่อย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่นแหละนั่นแหละติ๊กแท็กบอกเพื่อนสั่งการ รับบอลเพื่อนด้วยรับบอลเพื่อนด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรหนูดี
นี่ไม่ต้องพูดไปกับพ่อหรอก
ดูคนดูคนพอลูกทิกแท็ก วิ่งตามแล้วเหนื่อย เอ้ยดี คนเดียวคนเดียว
คนเดียวมาตามมา
เปิดหน้ามาเลยดี เลี้ยงมาเลี้ยงมา เลี้ยงมานี่เป็นไง เป็นไงเป็นไงล่ะเอา <laughs> เปิดไปให้เขา โอ้ ชี้นี่ต้องได้รางวัล500แล้วชี้นี่ ผู้เล่นทรงคุณค่า โอเค เก่งลูกเก่งแล้ว
ก็จบเวลาการแข่งขันนะครับครึ่งหลังนะครับ
ดีแล้วดีแล้วลูก
โอคิกอะคาเดมี่เอาชนะ BS Soccer ไป 4-0 นะครับสำหรับเลอบาสแล้วก็พิมายอะคาเดมี่นะครับจะทำการแข่งขันในคู่ต่อไป
เราต้องเจอใครอีกทีนี้
เจออีกทีมหนึ่ง
ฮะ
อีกทีมหนึ่ง
เตะอีกรอบนึงเหรอ
อีกรอบหนึ่งอ่ะ